ไผ่เลี้ยงหวานเจมาดูดิครับในความโตนี่ดูมือลุงนี่กำไม่มิดนะครับเนี่ยไม่ใช่ลุงห่อห่อมือนะกำไม่มิดเลยครับนี่ดูดิ แม่อยากให้วัดว่า มันใหญ่มากแล้วดูความโต ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมาอยู่ที่แปลงกบินบุรีครับ จะพาไปดูนะครับว่าไผ่ที่ลุงกลมปลูกแล้วเนี่ย อันนี้แปลงเนี้ยมันร้อยร้อยไร่อะนะครับ อ่ามันก็มีปลูกไว้แน่นไปหมดเลย ทีนี้เราก็มาปลูกเพื่ออะไร ในอนาคตเราก็จะขายลำแหละแต่ตอนนี้ก็คือขายพันธุ์ได้นะครับมาคัดพันธุ์อยู่หลายตัวเนี่ยเรามาคัดมาหมกไว้ในนี้ อ้าวเดี๋ยวจะลุงลุงจะพาไปดูนะครับว่าตัวไหนที่ที่มันเหมาะสมแล้วก็จะจะบอกให้ว่าไอที่ไอเดียของลุงอะตัวไหนมันดีนะครับเราจะพากันไปดูนะอ้าวไปเดี๋ยวเราพาไปดูอันนี้อย่าลืมมีดมา ลุงกลมกำลังมาตกแต่งตัวนี้ครับตัวนี้เป็นไผ่เลี้ยงตัวหนึ่งนะ นี่ โอ้โห สมัยก่อนนี่หายากมากแล้วก็เขาเจ้าของหวงมาก นะครับนี่ บรรยากาศของเขานี่มาปลูกไว้ในแปลงนี่ แต่ก่อนเนี่ยเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วครับไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยได้ออกดอกนะครับเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับตรงไหนที่ปลูกไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยก็จะมีการออกดอกก็ตะเวนหากันลุงเองก็หาด้วยเหมือนกันครับ ก็ได้ความแปรปรวนมาเยอะครับนี่คือตัวที่ ตัวหนึ่งที่เราตามมากๆเลยแล้วก็เจ้าของเขาไม่ให้เยอะครับ ซื้อมีตังซื้อไม่ให้ <laughs> เขาให้ทีละไม่กี่เง่าเลยครับ นะอันนี้คือ อ่าไผ่เลี้ยงหวานเจ คำว่าเจนี่คือมาจากจัมโบ้ แต่แต่จริงๆนะเจเนี่ยนะเราก็มีอีกความหมายหนึ่งอันนี้บอกความเป็นจริงคือลุงได้มาจากลุงแจวลุงกลมเนี่ยไปซื้อจากลุงแจวมาก็เลยใช้คำว่าเจ นะไผ่เลี้ยงหวานเจมาดูดิครับในความโตนี่ดูมือลุงนี่กำไม่มิดนะครับเนี่ยไม่ใช่ลุงห่อห่อมือนะกำไม่มิดเลยครับนี่ดูดิ แม่อยากให้วัดว่า มันใหญ่มากแล้วดูความโต นี่เข้าปีที่หกแล้วมั้งนี่ ตรงนี้นะ เข้าปีที่หกแล้วดูสาดลงไปหน่อยบางคนเขาอยากให้สาดขึ้นไป มันสวยครับ ใหญ่มาก ข้อดีคือมันหนาใหญ่ เขาจะทำเพื่อเอาหน่อกันแต่ว่าลุงก็มองว่าโอ้โหแบบนี้มันน่าจะใช้ลำได้ด้วยแต่ลำแบบนี้เอาไปทำแคร่บันไดไม่ได้นะครับไผ่ตระกูลไผ่เลี้ยงหวานครับข้อเด่นคือมันโตดีแล้วอีกตัวหนึ่งคือการขยายพันธุ์ใช้วิธีตัดก็ยังได้ครับ ตัดปักชำเลยก็ได้เพราะมันมีรากอากาศ นะครับ นะตัวนี้ลุงกลมเคยตัดแล้วปักชำเลยก็ได้ ถ้าอากาศเพียบเลย ข้อเสียนะครับ แขนงเนี่ยจะเยอะ เยอะนะครับ คือถ้าเมื่อไหร่มันไม่ใช่ลำตรงนะครับมันจะออกแขนงนะครับออกแขนงอย่างเงี้ยเนี่ย เยอะเลยครับ ซึ่งเราก็เลยมองว่าโอ้จะว่าเด่นนะมันก็ยังมีข้อด้อยของมัน ก็อาจจะต้องแต่งมั่ง นะไม่ใช่สังนวลนะ ตัวนี้คือเจดูดิลำมันนี่ดู โอ้โหสุดยอด สุดยอดเลยเนี่ย เนี่ยกอเดียวมันบรรลามไปยันโน่นนะ ไผ่เจ นะลุงกลมก็จะหมายถึงจัมโบ้ก็ได้ลุงแจวก็ได้แจวอยู่นครสวรรค์ครับก็ต้องขอขอบคุณลุงแจวครับสมัยก่อนแกหวงหวงเดี๋ยวนี้ก็ คงจะเต็มสวนแกไปแล้วล่ะครับเพราะว่าตัวนี้แกก็บอกแกเป็นตัวเด่นที่สุดของแกอยู่ นะครับแถวนครสวรรค์นะครับ แกเก็บมาเองแล้วแกก็คัด เราก็ไปอ้อนวอนขอซื้อ ซื้อก็ไม่ขายซื้อได้ก็นิดๆหน่อยๆแต่มันอาศัยว่ามันนานแล้วไงเราก็ขยายมาเรื่อยตอนก็ได้ปักชำก็ได้ตัวนี้นะ อ่าดูนี่นี่ลุงกลมไม่เคยมา เดี๋ยวไปดูอีกกอหนึ่งครับสวยกว่านี้อีกครับ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่มันโน้มนะมันโอนนะ มันโอนมันโอนเนี่ยมันจะมีแขนงเยอะหน่อยอันนี้กำลังแต่ง เป็นไผ่เลี้ยงครับ แล้วเป็นไผ่เลี้ยงที่ลำใหญ่ แล้วดูตรงโคนดิ บางคนจะไปเรียกไผ่เลี้ยงยักษ์อะไรก็แล้วแต่นะของลุงนี่ลุงเรียกว่าเจจัมโบ้ ลุงจัมโบ้หรือว่าลุงแจว เจคือลุงแจว นะก็ให้เครดิตเขาไปเลยไม่ต้องไปหวงกัน นะครับอ่าอันนี้คือไผ่เลี้ยงเจ นะใครเอาจะทำบ้านทำอะไรดี มาจากเมล็ดแล้วลำใหญ่ นะครับหน่อก็ดกนะครับ หน่อที่คนก็ทำหน่อก็ดก แต่ว่าหน่อมันไม่เหมือนครับไผ่เลี้ยงหวานเท่าไหร่หรอกครับมันไม่มีขนขนนิดๆเดี๋ยวจะให้ดูไม่รู้จะหาเจอไหม นะอ่าลุงกลมก็แต่งอันนี้โดนอ่าเดี๋ยวไปดูกออื่นกัน เปิดตัวครั้งแรกเลยนะครับไผ่เลี้ยงเจนะไม่เคยทำเลยนะครับเพราะว่ามันเยอะ คิดอยู่เหมือนกันว่าจะให้สวยซะหน่อยมันก็ไม่สวยแล้วล่ะเราก็บอกข้อด้อยไป นะครับว่ามันเป็นอย่างนี้นะ แต่มันมีข้อเด่นไง ข้อเด่นคือลำโตมาก แล้วก็ขยายพันธุ์ก็ง่ายทั้งขุดทั้งปักชำทั้งตอน ปักชำยังได้เพราะรากอากาศมี ถ้าเราตัดยอดปุ๊บนี่ดูอันนี้อื้อหือดู โอ้โหแต่งไม่ทันเลย ยังไม่ทันจะสวยเลย ไปแล้ว อ่ามาดูกอนี้ อย่าลืมของนะ เดี๋ยวมาใหม่ อันนี้ไม่ใช่นะนี่ไม่ใช่นะ นี่ ดูดิครับ เอาแต่งซะหน่อย นี่ครับนี่คือไผ่เลี้ยงเจเช่นเดียวกันสังเกตง่ายครับโคนมีรากอากาศเยอะๆแล้วลำใหญ่ใหญ่มาก ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาใหญ่มาก อันนี้ก็ผ่านการร่องรอยเกินไฟไหม้ครับ ดูยังไงว่าไฟไหม้ดูมาดูนี่มุมนี้คุณเห็นยัง เนี่ยไอ้พวกนี้ลำไฟไหม้นะ นี่นี่เดี๋ยวดู นี่หน่อไหม้หมดแล้ว นี่ไฟไหม้ ก็ไม่ตาย ไฟไหม้ก็ไม่ตายครับขึ้นมาใหม่อีก ไผ่เลี้ยงหวานเจจัมโบ หรือลุงแก้วก็ได้ นี่ เอาออกไปหน่อย ออกไปหน่อย อ่าสวยแม็กเอ่ย เริ่มแล้วเนาะ โอ้นี้ก็ล้มไปเลยเห็นไหม อ่า ขึ้นมาก่อน อ่ามาดูเนื้อไม้นะ เอาตรงไหนดีโอ้โหนี่สวยมาก ดูเนื้อไม้กันหน่อยที่เป็นยังไง โหวันนี้ไผ่เลี้ยงนี่ โอ้โหถ้าลุงตายก็ยังว่าแหละ ยังไม่มีใครรู้จักเท่าไหร่แต่ว่าคุณ คุณคุณผู้หญิงนี่เขาก็พอรู้แล้วล่ะ อ้าวนี่นะครับ ดีดไหมเนี่ยดีดเข้าคางลุงไหม โอ้ ดูนี่ ระวังนะระวังนะ ดูดิ จับดูรูดิ ความสูงประมาณสามเมตรนะดูดิความหนาหนาดีครับ ก็ไปใช้ประโยชน์เรื่องการค้ำมาดีที่สุดทำบ้านทำอะไรถ้าทำแคร่ทำบันได อาจจะไล่ไปเรื่อยๆนะมีรูไหม แต่ผมมองว่ามันเป็นตระกูลเลี้ยงหวานไง น่าจะไม่ค่อยมีรู มีรูเหมือนกันน้อยๆโอ้โหดูดิ แกร่งมาก แกร่งครับ ใช้ลำประโยชน์ได้ลำ อ้าวนี่ถ้าแต่งก็สวยแต่ว่าเมื่อไรมันอูนๆนะมีแขนงครับ อูนๆแบบนี้คำว่าอูนเอ็นเนี่ย มันจะมีแขนงออกมาทันทีแต่ถ้าเมื่อไรมันตรงนะแขนงไม่มีเลยผมก็ว่าน่าจะเป็นธรรมชาติของไผ่แหละนะถ้าคนที่เขา คนที่เขารู้เรื่องอะนะ <laughs> ลุงอธิบายแบบไม่อธิบายนี่ว่าแบบนี้ คือถ้าเมื่อไรไผ่เนี่ยมันโอนเอ็นเนี่ยมันจะเจอว่ามันออกแขนงครับ อ่าโอเคเนาะอันนี้แต่งแล้วอันนี้ดู สอนไว้ตั้งสมัยโบราณ ก็น่าจะได้หนึ่งกิ่งแล้ว ตัวนี้ อ่าโอเคลุงกลมฝากให้รู้จักครับไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงหวานเจ ไผ่เลี้ยงหวานเจครับลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับไผ่เลี้ยงเจอ่าทีนี้ต้องขอบคุณลุงแจวเมื่อแปดปีที่แล้วเจ็ดหรือแปดนี่นะประมาณนี้ดูดิ ลำนี่โอ้โห นี่ ดูผมเขย่านะลองไล่ศาสตร์ดูดินี่ที่ลุงเขย่าอ่ะดู โอ้ แปดเมตรเก้าเมตรนะครับนี่เก้าเมตรได้ นี่แล้วลำมันสามนิ้วแล้ว ไผ่เลี้ยงนะ ตรงโน้นก็ใหญ่แบบนี้ รุ่นรุ่นเดียวกันหมด ตรงนี้มีจำนวนมากกว่าใครอีก